สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับวันนี้จะพามาดูไอเดียการปลูกไม้แสงจันทร์นะครับไว้สองข้างฝั่งบันไดทางขึ้นบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น บ้านไม้เก่านะครับ แบบสองชั้น ชั้นล่างก็จะเป็น ลักษณะแบบมีกระจกนะครับรอบห้องนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็น ไม้นะครับเป็นไม้เก่า ทาสี สวยงามนะครับวันนี้จะพามาดูไอเดียการปลูก ไม้แสงจันทร์นะครับแล้วก็ไม้เลื้อยบันไดทางขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปดูความสวยงามกัน นี่นะครับสองข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้แสงจันทร์นะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ได้ตอนตอนแล้วนะครับประมาณสามสิบกิ่งนี่ครับเป็นกิ่งตอน กิ่งตอนไม้แสงจันทร์นะครับก็มี หลายๆคนนะครับให้ตอนเพื่อเขาอยากจะได้ต้นพันธุ์นะครับก็มี หลายคนสั่งจองไว้ พ่อเขาก็ได้บอกให้ตอนไว้นะครับพ่อตาให้ตอนไว้ นี่นะครับทางขึ้น บันไดนะครับก็จะมี ไม้แสงจันทร์อยู่สองฝั่งเลยนะครับก็ปลูกสลับกันกับ ต้นวาสนานะครับ พอเดินขึ้นมาครับเดินขึ้นมา ก็จะมีที่พักบันไดนะครับก็จะมองไปนี่ครับ มีต้นหมากพลูนะครับมีต้นพลูนะครับเป็นไม้เลื้อยให้เลื้อยขึ้นไปตามเสา ถามว่า รกแบบนี้มีงูไหมไม่มีนะครับไม่มีงูเพราะว่า ตรงเนี้ย เดินขึ้นเดินลงบ่อยๆมันจะมีกลิ่นไอของคนนะครับเดินไปเดินมาพวก พวกงูหรือว่าสัตว์มีพิษมันไม่มาแน่นอนนะครับ นี่นะครับเดินขึ้นบันไดเป็นบันไดไม้นะครับ ด้านบนบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมี ห้องน้ำตรงนี้แล้วก็ห้องครัวนะครับ อาจจะรกหน่อยนะพอดีว่า ผ้าเพิ่งซักเสร็จใหม่ๆ นี่ครับมาดู เนี่ย ก็จะมีต้น พลูนะครับขึ้นมา จริงๆพลูนี่ไม่ได้กินเองหรอกครับเพียงแค่ว่ามันเป็นไม้ที่ สามารถประดับให้เกิดความสวยงามได้นะครับปลูกให้เป็น ไม้เลื้อยขึ้นมาเงี้ยเกิดความร่มรื่นนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงนะครับระเบียง ดาดฟ้า อันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องนอนนะครับ ระเบียงดาดฟ้ามองไปชมวิวเราก็จะเห็นความสวยงามนะครับเห็น ความสวยงามสีสันของ ต้นแสงจันทร์นะครับนี่ มองไปบรรยากาศโดยรอบ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเดียด้านในกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องครัวเป็นห้องแบบเล็กๆ เอาไว้ชงกาแฟต้มมาม่านู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ห้องน้ำ อยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่รับแขกนั่งเล่นนั่ง สันทนาการดูนู่นนี่นั่นนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นห้องนอนสองห้องนะครับ ห้องนอนแบบห้องกระจกกับห้อง ที่เป็นไม้ ทั้งหมดนี้เป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่า เป็นบ้านพ่อตานะครับ นี่ครับ เกิดความร่มรื่นสวยงาม เวลาเราจะเดินลงบันไดนะครับ เดินลงบันได เราก็จะมองเห็น ต้นพลูนะครับ วาสนา นะครับ แล้วก็ต้นแสงจันทร์นะครับ บันได นี้เราก็จะเดิน ก็จะมีบันไดเดินมานี่ด้วยนะครับ เนี่ย เดินบันไดมานี่ ข้างล่างก็จะมี มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ มุม นั่งเล่นนะครับ จะมีมุมนั่งเล่นตรงเนี้ย นั่งเล่นได้ แล้วก็ จะมีมุมกาแฟนะครับ ตรงนี้ก็ ไว้ชงกาแฟนู่นนี่นั่น อันนี้ก็นั่งเล่นตรงเนี้ย นั่งกินกาแฟจิบดูบรรยากาศด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีความร่มรื่น มีต้นไม้ มะม่วง มะนาวนะครับ ต้นอ้อยนะ ก็จะปลูกไว้รอบๆด้านข้าง นี่ก็จะเป็นอีก ห้อง เอ่อ ห้องนอนนะครับ จะเป็นกระจก เวลานั้นก็จะเปิดผ้าม่านออก แสงก็สามารถส่องเข้าไปได้ ประหยัดไฟไม่ต้อง เปิดไฟนะครับ กระจกรอบเลยนี่นะครับ บรรยากาศด้านข้าง นี่ไปนู่นนะครับ สวยงาม โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ